สวัสดีครับ ผมนักศึกษา ที เอ็ม ชั้นปีที่หนึ่ง นายณัฐกร พิญโยนะครับ จะมาเขียนเกี่ยวกับลูกสูบนะครับ ความเค้นความเครียด อันแรกก็กดเข้าไปที่ Simulation แล้วก็ที่ Next ก็ add add feature นะครับ แล้วก็กดเลือกจุดรองรับทั้งสองรู แล้วก็เครื่องหมายถูก ก็ add feature อีกครั้ง
อืมโหลดไอ้สัสเอ้ย แล้วเจอก็พูดไปตั้งนาน
add force
บีบจมูกด้วยนะเจ๊แล้วพูด
แล้วก็เลือกที่จุดที่แรงมากระทำ
ใจเย็น
เปลี่ยนเป็น ห้าพัน นิวตันนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก เลือกวัสดุนะครับ เลือกที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เอช สองหก ลอส เอส เอส นะครับ กดที่รับรู กดที่ กดที่รันนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ความเค้นเกิดขึ้นนะครับ ที่จุดสูงสุด สามสิบห้าจุดสาม เมกะปาสคาลนะครับ ที่จุดสีแดงนะครับ คือจุดสีแดงคือเกิดการสึกหรอนะครับ จุดสีแดงนะครับ ยืดออกมากสุด หนึ่งจุดสาม คูณ สิบ ลบสองนะครับ แล้วก็เลือกหรือ หนึ่ง ไมครอนนะครับ เอ่อ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ